การติดตั้งโปรแกรม Zoom ลงบน Android device อันนี้ก็เป็น Android device ที่ผมได้นำมาติดตั้งโปรแกรม Zoom นะครับ เราจะมาสาธิตในการเข้าโปรแกรมเข้าแอป Play Store กันนะครับ ขออนุญาตใช้เมนูเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าโปรแกรม Zoom นี้จะไม่มีเมนูภาษาไทยนะครับ เราก็จะใช้อังกฤษยืนพื้นไปเลยนะครับ เราก็จะเข้าไปที่ Play Store นะครับ
Messages. Home screen, page one of one. App screen, page two of three. Play music.
Play Store นะครับ
Actions available. Play Store. Play Store. Selected. Apps.
อันนี้เราไม่ได้ต่อ Input เข้าไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงในคอมอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะไปที่ช่อง Search นะครับ อยู่ข้างบนนะครับ
Show navigation drawer. Search for apps and games.
Search นะครับ แล้วกดเข้าไปนะครับ
Search for apps and games. Edit box.
แล้วก็พิมพ์ว่า Z O O M นะครับ
C. C. O. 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 M. M.
Z O O M Zoom เสร็จปุ๊บปัดด้านขวาหรือกด Search ข้างล่างก็ได้นะครับ
Search button. Keyboard hidden.
แล้วก็ให้หาคำว่า Zoom Cloud Meeting นะครับ
Zoom Cloud Meetings. Zoom Us.
นี่นะครับเขาจะบอกว่า Zoom Cloud Meeting zoom dot U S นะครับ ก็คือเป็นแอปพลิเคชันของสัญชาติอเมริกันนะครับ
Install button.
แล้วก็กด install ไปเลยนะครับ
Zoom Cloud Meetings.
แล้วก็รอให้ แอปติดตั้ง
Zoom Cloud Meetings. Zoom Cloud Meetings.
พอติดตั้งเสร็จสัญลักษณ์ Open ก็จะขึ้นมานะครับ
Average rating four point zero. Downloaded one hundred million plus times.
ดาวน์โหลดไปแล้วกว่า หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีคนใช้กันเยอะนะครับ
Average rating four points. Open button.
อ่า นี่นะครับ Open นะครับ ก็สำหรับ Android ก็จบลงเท่านี้ก่อนนะครับ